สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเปียวจะให้เบิ่งแฟนเปียว Hej.
Kom fixa lapp.
Du vill äta lapp?
Pizza.
อ๋อโอเคโอเค
Jag har köpt eh, den också till dig.
Vad har du köpt till mig?
En stinky material. Halva pris.
Det, vad säger jag? โอ้ย ขอบคุณมากครับ ปลา Strömming.
Ja.
<laughs> Du, du gillar inte när jag är.
Sillfilé.
Ja.
Eller strömming.
Ja, strömming när man eh, gör färdigt det heter sill. Eh, sillfilé.
Mm.
Du gillar inte varför du köpt till mig?
Men du gillar.
<laughs> Jag kommer. Hej hej. นี่แหละค่ะคือเอ่อชีวิตในต่างแดนเฮาก็พยายามปรับจูนตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้อยู่ได้เนาะค่ะก็บ่ได้ก็บ่ได้ยากลำบากอิหยังหลาย ถ้าสมมุติว่าเฮาเอ่อพยายามนะคะ ทุกคนแต่ก็มีบ้างที่เฮ็ดให้เฮารู้สึกหดหู่หัวใจเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าชีวิตในต่างแดนมันคือมายากแท้คือการรอคอยค่ะเฮ็ดอิหยังก็สร้างบ่ต้องรอคอยคิวอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถอะค่ะ หมอนวดนี่คือกัน ลูกค้าโมโหให้เปียวโทรมา จะแม่นบ่ได้เวลาด่วน เปียวมีลูกค้าประจำนะแหมค่ะ ที่แบบว่าอ่านวดเสร็จเขาก็จะจองเวลาอาทิตย์ทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์แล้วเปียวก็จะอ่าเฮ็ดคือเปียวฝึกวินัยให้ลูกค้าจองเวลา แล้วเปียวจะบ่รับลูกค้าด่วนนอกจากว่าอ่ามื้อใดที่เปียวมีความรู้สึกว่าเปียวบ่เหนื่อยแรงเปียวจะรับช่วงบ่ายโมงซี้นะคะเปียวจะมีอาทิตย์หนึ่งเปียวจะมีเวลาไว้ช่วงบ่ายโมงสองวันเท่านั้น แล้วก็รับลูกค้าจั่งซี้นะคะ เพราะว่าอาอายุเปียวเริ่มหลายแล้ว ถ้าเปียวจะมามัวเร่งเฮ็ดงานหลายแล้วลืมดูตัวเอง ตั้งแต่เปียวป่วยเป็นไทรอยด์นะคะทุกคนทำให้เปียวเอ่อบ่มีแรงนะคะ ทุกคนก็เลยเป็นเหตุให้ว่าเปียวบ่อยากอ่าทำแต่งานแล้วเฮ็ดให้เจ้าของย่ำแย่แล้วชีวิตแย่นะคะ เพราะว่าเปียวเคยอยู่ในจุดอืมที่เปียวแย่ที่สุดนะคะ ทุกคน เปียวนอนแล้วก็หัวใจเปียวโรยรินน่ะแหมค่ะ เปียวบอกว่าเฮ้ยอายุเปียวแค่อ่าสามสิบสามสิบเจ็ดสามสิบห้าหรือสามสิบเจ็ดเปียวบ่แน่ใจ ในช่วงนั้นนะคะทุกคนสามสิบห้าเปียวคิดว่าพาดคนเฮามันสิไปนี่มันไปไวจั่งซี้ตั่ว ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าน้ำหนักเปียวลงหกกิโลนะคะภายในอาทิตย์หนึ่งเปียวจนเปียวช็อกแล้วเปียวออกมากลางแดดเปียวร้อน ปวดแสบปวดร้อนเปียวว่าเปียวทันได้อันนี้ คือปานเปียวตกนรกทั้งเป็นแท้อันนี้เปียวบ่ได้เว้าเวอร์วังเด้อค่ะ มันเป็นอีหลีอ่าเปียวเปียวทั้งอาเจียนเปียวทั้งท้องเสีย แล้วเปียวก็น้ำหนักลงหกกิโลตัวอันนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นมาอีก ทั้งหมดนะคะสองอาทิตย์นะคะ เปรี้ยวน้ำหนักลงเก้าโลอะค่ะ ทุกคนแบบ เปรี้ยวจ่อยคักอะค่ะ ตาก็สวดโปนแล้วมีแต่หัวกระดูกกระเดี่ยวแบบอ่อนแรงจับอิหยังก็บ่ได้ย่างไปได้เอ่อครึ่งทางก็นั่งไห้น่ะแหมค่ะทุกคนแล้วเปรี้ยวก็เลยบอกแฟนว่า ฉันบ่ทันได้อยากไปเลยที่รัก ฉันยังมีอีกหลายอย่างที่ฉันยังห่วงอยู่อิหยังซี้แฟนเปรี้ยวก็กุมมือเปรี้ยวไว้น่ะแหมค่ะ เปรี้ยวผ่านตรงจุดนั้นมาน่ะค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวคิดว่าถ้าเปรี้ยวกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเปรี้ยวอยากแบบเอ่อทำทุกวันให้เปรี้ยวมีความสุข ถามว่าเปรี้ยวมีความทุกข์บ่เปรี้ยวมีค่ะ แต่เปรี้ยวหลีกที่จะบ่มี เปรี้ยวหลีกที่จะบ่ปะทะ ความทุกข์ใจที่รุนแรงของเปรี้ยวเลยก็คือตอนที่เปรี้ยวย้ายร้านนั่นล่ะค่ะเอ่อเปรี้ยวทั้งป่วยเนาะค่ะ ช่วงโรคมาแล้วก็ปอดเปรี้ยวบ่ค่อยดีนะคะ ปัจจุบันนี้ปอดเปรี้ยวบ่ดีนะคะ คืองานของเปรี้ยวต้องสับเอ่อต้องสัมผัสกับลูกค้าแล้วก็เฮ็ดให้เราเอ่อหลีกเลี่ยงยากต่อให้เรามีผ้าปิดปากจั่งซี้นะคะ เพราะว่าบางคนเขาบ่ได้เขาบ่ได้เชื่อในยาน่ะแหมค่ะ มันก็มีหลายอย่างเนาะค่ะเปรี้ยวบ่อยากเว้าหลาย เพราะว่าเขาบางอย่างเขาบ่ให้เว้าออกอากาศน่ะแหมค่ะ มันผิด แล้วก็ไอ้เปรี้ยวก็เป็นทั้งไทรอยด์แต่เปรี้ยวมาบำบัดตัวเองนะคะ เป็นหยังเปรี้ยวคือบ่กินหมูแม่นบ่คะเพราะเปรี้ยวอ่าลำไส้เปรี้ยวบ่ค่อยดี แล้วก็บางคนในสวีเดนจะแพ้หมูนะคะ เพราะว่าเขาจะอันเขาใส่แอนติไบโอติกาน่ะแหมค่ะ แบบเขาเอิ้นอิหยังภาษาไทย เลยเฮ็ดให้คนมีปัญหาทางลำไส้บางคนกินเข้าไปแล้วบ่ย่อยนะคะ บีบรัดแล้วก็บางคนก็เป็นกรดไหลย้อนแหน่เป็นหยังหลายอย่างแล้วบางคนก็จะมีเชื้อบางอย่างอยู่ในเนื้อหมูนะคะเฮ็ดให้คนแพ้หรือว่าคนสุขภาพบ่ดีเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเขาบ่ได้มีเลี้ยงแบบอยู่บ้านเราน่ะแหมค่ะ มันบ่มีแสงไฟ มันมีแค่ไฟที่เขาเฮ็ดขึ้นมา แล้วก็นมจั่งซี้น่ะค่ะนมจากสัตว์ก็บ่แม่นนมธรรมชาติจั่งซี้นะคะ เขาก็จะมีอิหยังไปเร่งเฮ็ดให้เอ่อเฮ็ดให้อ่านมเกิดแบคทีเรียบางอย่างที่รับในท้องบ่ได้จั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็จะจุกแล้วก็เจ็บถ้าเปรี้ยวกินนมจากเนื้อสัตว์จั่งซี้นะคะ แต่ถามว่าบางครั้งเปรี้ยวกินบ่เปรี้ยวกินนะคะ บางครั้งเปรี้ยวกินขนมเปรี้ยวอยากกินขนมเปรี้ยวอยากกินคาปูชิโน่เมื่อก่อนนะคะเปรี้ยวก็กินจั่งซี้นะคะ แต่ก็บางครั้งจั่งซี้นะคะ ถ้าเปรี้ยวกินหลายเปรี้ยวก็จะปวดท้องแล้วเปรี้ยวก็จะท้องเสียจั่งซี้นะคะ แล้วก็ปวดจุกขึ้นลิ้นปี่ก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวกินนมธัญพืชจั่งซี้นะคะ ยิ่งเรามาอยู่ในเมืองนอกโดน คนส่วนมากจะเป็นภูมิแพ้หลาย เปรี้ยวเองเปรี้ยวก็จะแพ้พวกเกสรดอกไม้ แล้วก็จะแพ้พวกอ่าอืมแดดจั่งซี้นะคะเฮ็ดให้เปรี้ยวแสบร้อนผิวจั่งซี้นะคะ เพราะว่าผิวเราเริ่มบางอ่าเราเคยชินแต่กับอากาศหนาวแล้วบ่ได้อยู่ในแสงสว่างบ่ได้รับวิตามินดีนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ผิวเราบาง แล้วเวลาเจอเจอแดด ประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่ว่าฟ้าต่ำน่ะแหมค่ะเราอยู่ใกล้กับอืมเราอยู่ใกล้กับฟ้าหลายน่ะแหมค่ะเราอยู่ทางขั้วโลกเหนือเนาะค่ะเอาเว้าง่ายๆให้เข้าใจ ก็เลยเฮ็ดให้แดดแรงกว่าปกตินะคะเนี่ยค่ะทุกคนเปรี้ยวเป็นฝ้าขึ้นเต็มเลย เนื่องจากว่าแดดนะคะ แล้วเปรี้ยวเป็นคนมักเดินออกกำลังกายกับแฟนจั่งซี้นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวเป็นฝ้าจั่งซี้นะคะนี่แหละค่ะทุกคนเปรี้ยวก็มาเล่าให้ฟังว่าเป็นหยังเปรี้ยวคือจั่งบ่กินเนื้อหมูที่เปรี้ยวเว้าไว้นะเนาะค่ะเนาะเนื้อบ่แม่นว่าเปรี้ยวเป็นอันแขกเด้ค่ะ เปรี้ยวกินเนื้อหมูบ่ได้เปรี้ยวเลิกเนื้อหมูมานี่ห้าปีแล้วแล้วก็เนื้อเนื้อวัวเนื้อวัวอ่าเปรี้ยวเลิกตั้งแต่เปรี้ยวอายุสิบเจ็ดเพราะว่าเปรี้ยวเคยอ๋อเปรี้ยวเปรี้ยวเลิกตั้งแต่อายุสิบเจ็ดอะค่ะตั้งแต่เกิดมาเปรี้ยวก็มักกิน แล้วเปรี้ยวก็มาเลิกกินเนื้อไก่นี่อ่าได้สี่ปีแล้วค่ะทุกคน ทุกมื้อนี้เปรี้ยวกินเฉพาะสัตว์ทะเล อาหารทะเลแล้วก็ปลาค่ะ แล้วก็ไข่ค่ะ เป็ดนี่เปรี้ยวก็ยังทันได้กินนะคะ เปรี้ยวก็บ่ได้กินเปรี้ยวกินส่ำนี้แหละค่ะทุกคนแล้วเปรี้ยวก็กินพวกธัญพืชทดแทนพวกเมล็ดธัญพืช พวกถั่วแล้วก็พวกหัวมันฝรั่งแล้วก็พวกหัวผักต่างๆที่เปรี้ยวเอามาตำนะคะบ่แม่นว่าเปรี้ยวคืออดอยากเปรี้ยวคือบ่กินแต่หัวผักอ่ะอืมเขามีอันสารอาหารครบถ้วนนะคะ เปรี้ยวเลยต้องกินหัวผักอ่าถ้าผู้ใดติดตามเปรี้ยวมาก่อนจะสังเกตเห็นนะคะว่าเป็นหยังเปรี้ยวคือมากินหัวผัก เพราะว่าไทรอยด์เป็นพิษนะคะเราจะต้องกินอาหารที่มีสารอาหารหลายๆ แล้วก็ผักที่มีสีสันหลายๆ คุณหมอแนะนำมานะคะก็เลยให้เราได้สารอาหารครบถ้วนจั่งซี้นะคะ แล้วเนื้อสัตว์แช่แข็ง แล้วก็พวกปลากระป๋อง แล้วก็ลูกชิ้นอิหยังจั่งซี้นะคะ ละเลิกได้ก็ดีจั่งซี้นะ แต่เปรี้ยวอดบ่ได้เปรี้ยวก็จะแอบกินนิดหน่อยจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวบำบัดตัวเองด้วยอาหาร เปรี้ยวก็ถามว่าอาหารไทยเปรี้ยวกินบ่เปรี้ยวกินนะคะ แต่เปรี้ยวจะกิน ถ้าเปรี้ยวหิวมากๆเปรี้ยวจะกินสองถึงสามครั้งต่ออาทิตย์ แต่เป็นไปได้เปรี้ยวจะงดกินเฉพาะช่วงวันหยุดจั่งซี้นะคะ เพราะว่าไทรอยด์ของเปรี้ยวชอบที่สุดคืออ่าอาหารพวกที่มีโซเดียมหลาย เปรี้ยวถึงต้องหยุดกิน เพราะว่าเปรี้ยวบ่อยากผ่าตัดคอนะคะ ช่วงใดถ้าเปรี้ยวกินโซเดียมหลายๆคนที่ติดตามเปรี้ยวมาก่อนจะรู้เสียงเปรี้ยวจะแหบ แล้วเปรี้ยวก็จะไอบ่อยแล้วค่ะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ เปรี้ยวก็มาเล่าให้ฟังเนาะค่ะว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเปรี้ยวบ่ดูแล เปรี้ยวก็คงจะบ่มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มาทำงานแล้วก็หาเงินเพื่อเลี้ยงดูตัวเองนะคะบ่มีผู้ใดได้ทุกสิ่งที่เราปรารถนา แต่เราจะเฮ็ดจั่งใดให้ชีวิตของเราในแต่ละวันมีความสุขนะคะ เปรี้ยวบ่แม่นคนคิดบวกนะคะ แต่เปรี้ยวมาป่วยแล้วเปรี้ยวมาอยู่ในช่วงที่เปรี้ยวว่าเหมือนคนไม่หายใจนะแม่ค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวรู้คุณค่าของชีวิตก่อนที่อ่ามันจะสายเกินไป เปรี้ยวถึงวางแผนชีวิตตัวเองให้เป็นระบบระเบียบ เพราะเปรี้ยวย้านเปรี้ยวบ่ได้วางแผนอีกแล้วเปรี้ยวจากไปเลยจั่งซี้น่ะค่ะ เปรี้ยวก็มีห่วงลูกหลานเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พ่อแม่เปรี้ยวนั่นล่ะค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนเปรี้ยวก็มาเล่าเรื่องชีวิตของเปรี้ยวให้ทุกคนฟัง หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ จึงใดก็ขออันเป็นกำลังแรงใจให้เปียวแน่เด้อจ้ะถ้ามักเรื่องราวแบบนี้ก็อันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้เปียวเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ